เนาะมื้อนี้เพราะมีเวลาในหนึ่งเนาะมารีวิวรุ่น M สาม impact ให้เบิ่งเนาะมายิงร้อยเมตรเนาะตัวนี้เอ่อกระบอกนี้สั่งมาได้ สาม เดือนแล้วนะหาก็มาฮอดเนาะตัวนี้สั่งจากต่างประเทศมานะกับตัวนี้จะเป็น FX เนาะยันมากับสุดกับนี่เลยเนาะยิงลูกอ่าสลับเนาะสลับหรือบางบางบอลเขาเอิ้นลูกหัวแตกเนาะตัวนี้อ่ายิงลูกเบอร์สองเนาะตัวนี้เซาอ่าเซาเจ็ดกรัมเนาะตัวนี้อ่าสุดยิงนี่อ่า power ตัวนี้จะเป็นเจ็ดร้อยซาวเนาะแม็กนี่ใส่ได้ สามสิบ ลูกเนาะแม็กตัวนี้ล็อกได้นะสามารถล็อกแม็กได้ตัวนี้นะสุดยิงนี่นะงามหลายตัวนี้นะอ่ากงเตอร์ตัวนี้มันจะเป็นตัวสูบลมขึ้นเนาะอันนี้มันจะเป็นตัวปรับลมเนาะมันมีสามเนาะทั้งหมดสามเนาะถังจะเป็นถังคาร์บอน ศูนย์จุดห้า เนาะสามารถหารถังออกมาได้เนาะตัวนี้นะเราจะเป็นเราเฮฟวี่ยาวเจ็ดสิบซังตีเนาะยาวเติบเนาะเกือบอีฮอตเมตรแล้วนะประมาณสามคืบไปฮอตสี่คืบเลยเนาะเก็บเสียงเลยเนาะเก็บเสียงนี่เป็นคาร์บอนเนาะกลางนี่ก็เป็นคาร์บอนนะมันเบาเนาะกล้องจะเป็นกล้อง บี เอส เอ เนาะอ่าลูกค้ามักแบบใส่กล้องตัวใดก็แจ้งให้เลยก็ได้นะงามหลายตัวนี้นะ M สาม impact นะตามสั่งมานี่รุ่นนี้งามหลายเนาะปืนลมเนาะเฉพาะปืนลมเนาะมักแห้งเนาะ M สาม เนาะ impact ตัวนี้ power นี่เนาะตัวนี้ตัวนี้เป็นปรับนะปรับสะอาดนะปรับความแห้งมันตัวนี้นะงามหลายอ่าซื้อเนาะซื้อนะบ่อยากสูบหลายเนาะซื้อสั่งอีกถังหนึ่งเนาะมาใส่นะแล้วก็อ่าสั่งสั่งตัวขาวนี่มาหารใส่ก็ได้นะเอาตัวนี้เวลาเอายิงตัวนี้จะสิหมดนะหารตัวนี้ออกเอาตัวใหม่มาหารใส่ยิงก็โปะก็ก็ได้ปกติแล้วนะงามแฮงงามแฮงเนาะกลับก็งามนะค่อนข้างเบาเลยเนาะดียิงเลยนะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเป้านะยิงร้อยเมตรก็โอเคแล้วเนาะยิงร้อยเมตรก็ตัวแห้งแล้วปรับเอาร้อยร้อยเมตรเอานะมันต้องปรับไกลกันนะเราตัวนี้ยาวนี่ยิงนี่สองร้อยเมตรตัวนี้นะแต่ว่ายิงแต่ร้อยเมตรให้เลยนะมันไกลไกลเนาะยิงนกอะค่อนข้างเก็บนกบ่ได้แล้วนะเพราะทางเอ่อประเทศเรานี่มันป่าหลายเนาะป่ายังมีหลายเลยก็บ่ได้ยิงไก่หลายนะยิงไก่หลายเก็บเก็บนกบ่ได้แล้ว อันนี้นะยิง ปรับมานะเดี๋ยวยิงกกไม้นิดนึงแล้วนะเห็นปะ เห็นอยู่บนเอ่อ อันนี้ปะ ปรับปรับใหม่นิดนึงแล้วก็มายิงนี่เลยนะ ยิงตัวนี้ปั๊บโอเคแล้วมายิงอันนี้เลยนะ เข้าเป้าเป๊ะเลยนะสามนิ้วโป้นี่เลยนะ ตัวนี้เป็นสั้นเลยนะสั้นนิดนึงแล้วมันวิดนิดนึงสิ อันนี้เป็นสี่ลูกเลยนะ อันนี้เข้าสามลูกนี่นะ โอเคสุดเลยนะ อยู่บนรถเก่งขาวๆยิงมานะร้อยเมตรนะ ตัวนี้นะ ตามนี้นะลูกค้าคนใดสนใจก็ติดต่อมาหาเนาะเอาสั่งมาได้แต่กระบอกเดียวนะสั่งเป็น สามสี่ เดือนจึงมาหอดเนาะ ใจมักแท้ๆจึงสั่งเดี๋ยวเนาะ